สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลเดอะดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็โชคลาภนะครับและเราก็จะมีในเรื่องของการให้เลขมงคลนะครับถ่ายคลิปด้วยเช่นกันนะครับส่วนความรักความสัมพันธ์เราจะทำแยกไปคลิปหน้านะครับแบบเต็มๆคลิปเนาะก็ติดตามกันด้วยนะครับ เรามาดูในช่วงของเดือนนี้สำหรับชาวตุลในช่วงเดือนสิงหาคมไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วนะครับไพ่โดยรวมนะครับในเรื่องของการงานอาจจะมีเกณฑ์ของการที่มีการแบกภาระในเรื่องการงานสักนิดนึงหรือมีการงานที่มีความวุ่นวายมีในเรื่องของการงานต้องจัดการต้องแก้ไขปัญหาสักนิดนึงแต่ภาพรวมก็สามารถที่จะเป็นในทิศทางที่ดีมีการก่อร่างสร้างตัวได้ประสบความสำเร็จนะครับส่วนในเรื่องของการงานมีโอกาสต่อยอดมีโอกาสพัฒนาหรือบางคนอาจจะอยากแสวงหาในเรื่องของการทำงานเติบโตในที่อื่นก็อาจจะเป็นไปได้หรือพูดง่ายคือมีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันส่วนในเรื่องของการเงินนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางของการต่อยอดการมีผลประโยชน์การเงินมากขึ้นนะครับมีโอกาสในเรื่องของการเงินใครที่รอเงินมีโอกาสจะได้ข่าวดีเรื่องการเงินเพิ่มเติมมากขึ้นแต่ระมัดระวังในเรื่องของการ มีคนที่จะฉกฉวยในเรื่องของผลประโยชน์รายได้กับตัวเราเองอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นกันส่วนการงานก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับแต่ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังคอยเอ็นดูช่วยเหลือกับตัวคุณได้และก็มีโอกาสที่คุณยังสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาแตกรายละเอียดในเรื่องของไพ่กันบ้าง ชาวตุลลัคนาตุลนะครับการงานเนาะรายละเอียดของการงานเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มของการที่คุณเองอาจจะอยากสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับอาจจะอยากแบบมีในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยในดวงชะตาบอกเลยว่าเป็นเบียนลัคนาอยู่นะครับอาจจะมีความเครียดความวิตกความกังวลบ้างหรือลักษณะของการแบกภาระบ้างเพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนความมั่นคงแปลว่าเราอาจจะต้องแบกภาระอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงแต่เราจะได้ความมั่นคงความเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีความมั่นคงในหลักทรัพย์มากขึ้นจากไพ่สิบ สิบไม้เนี่ยมันดูเหมือนเป็นไพ่เสียแต่ตามจริงเป็นไพ่กลางๆก็คือหมายถึงในลักษณะของการที่เราอาจจะต้องแบกรับก่อนแต่เราจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีตรงนั้นมากขึ้นเหมือนเราผ่อนรถผ่อนบ้านอ่ะเราก็เหนื่อยถูกไหมครับแต่เราได้บ้านเราได้รถไงมันก็เป็นประมาณนี้แหละเพราะเราอาจจะเหนื่อยหน่อยเราอาจจะยุ่งวุ่นวายหรือต้องไปแบกภาระในองค์กรอะไรประมาณนี้แต่เราก็จะมีในเรื่องของความสำเร็จมากขึ้นหรือมีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้ ตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้แบบขึ้นตำแหน่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของไพ่นะครับแต่โดยรวมก็ยังพอมีโอกาสในเรื่องของความมั่นคงได้นะครับมีโอกาสในเรื่องของการต่อยอดในการพัฒนาหรือมีโอกาสในเรื่องของการได้รับโอกาสสิ่งดีๆนะครับเพราะไพ่เด็กถือไม้เนี่ยหมายถึงในลักษณะของการที่เราอาจจะมีแนวโน้มทิศทางใครทำงานบริษัทมีโอกาสที่จะต่อยอดนะครับพัฒนาในเรื่องของการงานเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะช้านิดนึงแต่ก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีเพราะอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าเด็กถือไม้เท้าเนี่ยคือช้าๆได้พร้าสองเล่มงามนั่นหมายความว่าคุณกำลังใช้ความอดทนนะครับการต่อยอดการพัฒนาคืออาจจะเหนื่อยในวันนี้แต่มีการเติบโตแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงขึ้นในภายภาคหน้านะครับดังนั้นก็อยากจะให้ชาวตุลลัคนาตุลอย่ามองในภาพลบนะนะครับเพราะว่า ทุกคนน่ะทำงานหนักก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีได้ชื่อเสียงได้ในเรื่องของตำแหน่งอะไรที่นำมาซึ่งผลที่จะดีภายหลังนั่นเองนะครับส่วนเด็กถือไม้หมายถึงการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปเราอย่าเพิ่งรีบเราอย่าเพิ่งเร่งเราอย่าเพิ่งทำอะไรโดยใช้อารมณ์ความรู้สึกมากเกินไปมี Page of Swords เกิดขึ้นด้วย Page of Swords เนี่ยถ้าเป็นตัวตนของเราแปลว่าเราอาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้งนะครับกับบุคคลรอบข้างนิดนึงนะครับเราอาจจะมีปัญหากับเพื่อนพ้องของเรา บ้างเล็กน้อยนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารก็อาจจะเป็นไปได้เพราะดาวอริเนี่ยเข้าเรือนปุตตะนิดนึงนะครับเราอาจจะมีปัญหาหรือต้องไปแบกรับในเรื่องของ บุตรหรือบริวารของตัวเราเองถ้าอยู่ในองค์กรก็แปลว่าเราอาจจะต้องสู้รบปรบมือกับในเรื่องของบริวารสักนิดหนึ่งบริวารอาจจะแข็งขืนกับเราหรืออาจจะแบบทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจนิดหนึ่งมีปากมีเสียงกับบริวารนิดหนึ่งแต่โดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายเป็นแค่เด็กถือดาบก็หมายถึงมีปัญหาแค่จุกจิกกวนใจเท่านั้นเองนะครับก็คงอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบเยียวยาตรงนี้นิดหนึ่งแบกภาระไปแต่สิ่งที่คุณจะได้มีการเติบโตขึ้นแน่นอนนะครับ ในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีคนที่ทำอะไรที่แบบไม่ชัดเจนกับตัวเราบ้างหรือมีคน discredit กับตัวเราเองบ้างเนื่องจากอิทธิพลของไพ่ Seven of Swords เนี่ย มาปรากฏบางทีอาจจะทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการขโมยถูกขโมยผลงานถูก discredit นะครับการงานอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องของการงานนิดหนึ่งนะครับการงานเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยอาจจะต้องแบบนิ่งเงียบไม่เปิดเผยเท่าไหร่นะครับถ้าเราเปิดเผยมากเกินไปหรือเราออกหน้ามากเกินไปอาจจะทำให้เราอะมีในเรื่องของปัญหา ตามมาภายหลังได้ ดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ดี ถ้าเราแบบพยายามเปิดเผยตัวเองน้อยเท่าไหร่ มันก็จะมีสิทธิ์ในเรื่องของความผิดพลาดน้อยลงไปด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนออฟสอดเนี่ยมาบอกว่าบางทีแล้วเราอาจจะมีในเรื่องของการมีปัญหากับบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจจะมีความหลงหลงลืมลืมบ้างอะไรประมาณนี้มีความผิดพลาดเกิดขึ้น และอาจจะถูกโบยความผิดได้ ดังนั้นเนี่ยชาวตุลลัคนาตุลควรจะต้องรอบคอบนะครับ กับการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนิดหนึ่ง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยหมายถึงในลักษณะของการใช้ปัญญาการแก้ไขปัญหานะครับ คือมีโอกาสที่จะบริหารจัดการได้นั่นแหละเนาะ ก็พยายามสอดส่องดูแลและเป็นราชเกณฑ์ หมายถึงเป็นผู้มีปัญญาในการแก้ไขปัญหา มีไพ่ The Magician ด้วย เห็นไหมครับ การที่เราได้พฤหัสเป็นห้ากับลัคนาเนี่ย เป็นลักษณะของการที่คุณมีโอกาสจะได้การงานที่จะประสบความสำเร็จในการที่ต่อยอดการพัฒนาและการแก้ไขปัญหา ไพ่ The Magician คือไพ่ของการแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับ มีโอกาสที่คุณจะได้เพื่อนใหม่มิตรใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ สำหรับเมื่อกี้เป็นงานประจำเนาะ ส่วนถ้าเกิดใครที่ทำการลงทุนอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะครับ การลงทุนอาจจะเหนื่อยนิดนึง อาจจะมีปัญหา มีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆที่คุณต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่ง การลงทุนโดยภาพรวมนะครับ ยังพอไปได้นะ แต่เราอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ได้หวือหวา มันไม่ได้ มีกำไรหรือมีรายได้ที่ตอบโจทย์กับเราแบบก้าวกระโดดขนาดนั้นนะครับ หรือการลงทุนอาจจะต้องแบบเหนื่อยนิดนึง หรือต้องทำงานเยอะนิดนึงนะครับ แลกกับในเรื่องของการได้รายได้ต่างๆเนี่ย แต่ก็ค่อยๆมีแนวโน้มของการเติบโต มีการพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับ การลงทุนเนี่ยในช่วงของเดือนนี้ก็อาจจะเหมือนมีปัญหาเข้ามาท้าทายกับตัวคุณเองบ้างนะครับ อาจจะต้องแบบพยายามขนขวายหรือต้องสู้กับบุคคลอื่นรอบข้างของการลงทุนบ้าง อะไรประมาณนี้ แต่โดยภาพรวมแล้วยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีนะครับ หรืออาจจะมีในเรื่องของยอดขายกระเตื้องขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะมีในเรื่องของยอดขายนั้นดีมากขึ้น เพราะว่ามีในเรื่องของ Three of Cups เกิดขึ้น หมายความว่าเราอาจจะมียอดขายมีข่าวดีที่เราอาจจะได้ในเรื่องของผลประโยชน์ตรงนี้มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของการทำงานประจำอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือกับตัวคุณได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนผิวขาว แล้วก็เป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าตัวคุณก็คือคิงถือถ้วยนะครับ เป็นคนผู้ใหญ่ใจดีแหละ ที่ยังให้การสนับสนุนส่งเสริมกับตัวคุณเอง หรือยังให้ในเรื่องของการ back up กับตัวคุณเองได้ พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำ ราชาถือถ้วยอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ หมายถึงยังมีคน back up ให้กับตัวคุณนะ ยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวคุณเอง ถ้าคุณมีปัญหามีทัศนคติมีการ ถูกเล่นตุกติกอะไรเนี่ยลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างน้อยเขาก็ให้คำปรึกษากับเราหรือเขาอาจจะช่วยแก้ปัญหาให้กับตัวเราด้วยซ้ำนะครับก็ยังถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับมีไพ่ Nine of Pentacles คืออย่างที่บอกแหละการลงทุนอาจจะมีการต่อยอดมีการพัฒนาได้แต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปการวางแผน ความเสี่ยงในอนาคตเนี่ยอาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นมีในเรื่องของ สิ่งที่ดีได้เพราะว่าอะไร Two of Pentacles มาบอกว่าบางทีแล้วเราอาจจะมีรายได้เข้ามาแต่เราก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาตามด้วยเราจะต้องใช้การหมุนเงินสักนิดหนึ่ง Two of Pentacles คือการหมุนเงินนะครับคุณอาจจะมีรายได้เข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายเข้ามาเหมือนกันหรือใครที่ต้องการรอเงินมีโอกาสได้การเงินที่รอเนี่ยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวอลิคือดาวหนี้สินแหละพูดง่ายๆคือเครดิตนะครับมาโคจรอยู่ในเรือนปุตตะคือมีโอกาสที่จะลงทุนได้มีการรอคอยผล ตอบแทนนะครับหรือในเรื่องของการเงินเนี่ยจะได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับโดยภาพรวมแล้วการเงินยังค่อนข้างอยู่ตัวนะแต่อาจจะต้องบริหารการเงินสักนิดหนึ่งมองการไกลสักนิดหนึ่งค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบอย่าเร่งนะครับอย่าโลภด้วยประมาณนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างการลงทุนเนี่ยมีอลิมาด้วยหมายความว่าใครที่ลงทุนต้องดูทิศดูทางต้องบริหารต้องจัดการต้องมองอนาคตให้ดีก่อนนะครับจากไพ่ Nine of Pentacles เนาะก็ยังมีโอกาสในเรื่องของผลตอบแทนที่ดีนะครับไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นลงทุนในอสังหาลงทุนในธุรกิจสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้ต้องมองกันในระยะยาวค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบอย่าเร่งบริหารยังถือว่าถนัดมืออยู่นะครับแต่ไม่ควรให้คนอื่นยืมเงินนะครับเพราะว่ามี Seven of Swords บางทีเราอาจจะถูกหลอกถูกโกงหรืออาจจะไม่ได้รับเงินตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้หมายถึงไม่ได้รับเงินคืนแต่ใครไปกู้หนี้ยืมสินเนี่ยหรือว่าอนุมัติสินเชื่อต่างๆจะได้รับการอนุมัติสินเชื่อได้รับข่าวดีอย่างเงี้ยนะครับและอาจจะไปใช้เงินมากเป็นพิเศษโดยการไปดื่มกินไปสังสรรค์ไปงานแต่งงานงานปาร์ตี้อีเวนต์ต่างๆมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะไพ่สามถ้วยหมายถึงเราอาจจะมีในเรื่องของการกินอยู่สังสรรค์เพิ่มเติมมีความสุขบันเทิงเริงใจมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้มากขึ้นด้วยเช่นกันดังนั้นควรจะบริหารจัดการนิดหนึ่งเนาะและรอเงินก็มีโอกาสจะได้เงินตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างและเลขเด่นของชาวตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังในเรื่องของเลขเด่นกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นเพียง guideline นะครับ มีไพ่สี่เหรียญนะครับ แล้วก็ไพ่แปดไม้ แล้วก็ไพ่สามถ้วย โอเคครับ มีลุ้นนะสำหรับชาวตุลลัคนาตุล มีโอกาสมีข่าวดีเห็นไหมครับ ไพ่มันขึ้นมาซ้ำกัน ไพ่สี่ สี่อ่ะไพ่สามถ้วยขึ้นมาซ้ำกันแบบนี้เห็นไหม แสดงว่ามีโอกาสลุ้นในเรื่องของโชคลาภพอสมควร แต่ก็ต้องเหลือเงินไว้เก็บด้วยนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกเลยว่าสี่เหรียญเนี่ยมีโอกาสที่คุณนั้นจะต้องเก็บเงินนิดนึง เพราะบางทีเราอาจจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมอาจจะมีในเรื่องของข่าวดี หรือว่าอาจจะ เก็งกำไรอะไรไว้อาจจะได้รับผลตรงนั้นที่ดีแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวจากไพ่แปดไม้แสดงว่ามีโอกาสได้โชคลาภแบบปุบปับฉับพลัน เลขมงคลนะครับ หรือเลขเด่นของชาวตุลลัคนาตุลเนาะก็จะมีเลขสี่ นะครับ เลขสาม แล้วก็เลขแปด สี่ สาม แปด อาจจะมีการสลับกันก็ได้ แปด สี่ สาม สาม สี่ แปด หรือ สี่ แปด สาม ต่างๆ อาจจะมีเกณฑ์ของการสลับกันได้นะครับ เอาเลขตรงนี้ไปดูประกอบกับเลขที่บ้านก็ได้เลขที่รถก็ได้นะครับ หรือเป็นเลขอายุ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีเลขเด่นในใจ ว่ามันตรงกับเลขที่บอกไว้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ แต่บริหารความเสี่ยงนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ